สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับคุณอ๋อธนพรนะครับผม ซี อี โอ ของทาง Esri Thailand
ค่ะ
นะครับผม อันนี้บริษัทพี่นี่มีหลายชื่อเลยไหมฮะครับผม
จริงจริงๆมีชื่อเดียวค่ะ แต่ว่ามีคนเรียกหลายแบบ
ครับ เนอะครับ
อ่านะคะ ก็ถ้าจริงๆ ชื่อตาม Official เป็น อี เอส อาร์ ไอ
อ่า ครับผม
อ่าแต่ว่าชื่อเล่นเราคือ Esri
อ่า ครับผมอยู่ในวงการไอทีมาสิบปีแล้ว
ที่คนเรียกกันค่ะ
เพิ่งรู้ปีนี้นี่แหละครับว่าเขาเรียกกันว่า
ค่ะ
Esri
<laughs> ค่ะ
ครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ งานวันนี้ประสบความสำเร็จมากคนมาเป็นพันคนเลย
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับผมแล้วก็เป็นงานสัมมนาครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วของทาง Esri ในประเทศไทย
ใช่ค่ะ ครั้งนี้ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วค่ะ
อืม ครับผม แถมมีแฟนพันธุ์แท้ที่มาเกิน ยี่สิบ ครั้งด้วย เมื่อเช้าผมเห็นอยู่
อ่า ใช่ค่ะ มีค่ะมี
<laughs> ครับผม สุดยอดเลยครับ community นี้ อันนี้ก็อยากจะเชิญทุกท่านนะครับผมว่าถ้าเกิดมีโอกาสมาร่วมงานกับทาง Esri เนี่ย ก็แนะนำให้มาเลยครับ เพราะว่า community ที่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจเยอะมาก
จริงๆในงานด้วยนะคะ และ community ของเราเนี่ยจริงๆทั้งในบน
ครับ
Facebook
ครับ
บนเว็บไซต์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมี provide ข้อมูลต่างๆนะคะแล้วก็ให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะเข้ามานะคะสัมผัสตัวซอฟต์แวร์ของเราเรียนรู้ตอบปัญหาทั้งหลายๆอย่างเนี่ยบน
ครับ
community ของเราได้เลยนะคะเพื่อจะได้สามารถเข้าถึงซอฟต์แวร์เราได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
ครับ อ่าครับผม คราวนี้พี่อ๋อครับ เราไปเดินเล่นกันนิดนึงดีกว่า
ได้เลยค่ะ
นะครับผมก็อันนี้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวระหว่างเดินเนี่ยขออนุญาตถามนิดนึงฮะ
ค่ะ
ว่าเอออย่างตอนนี้คุณอ๋อมองว่าเทรนด์ของการทำอ่า gis ในประเทศไทยเนี่ยครับ มันกำลังมุ่งไปในทิศทางไหน มีอะไรน่าสนใจน่าจับตามองบ้างครับ
จริงๆ ถ้าตอนนี้คงปฏิเสธไม่ได้สำหรับพี่มี สอง เรื่องหลักๆนะคะเรื่องแรกเลยเนี่ย
ครับ
Digital Twin
ครับ
นะคะ น่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมสูงมากตอนนี้ เพราะว่ามันจะไป match กับเรื่องของ
อืมครับ
Smart City
อ่า ครับ
ต่างๆนะคะ แล้วก็ Smart Asset ที่มีอยู่เยอะแยะเลยตอนนี้นะคะ
ครับ
Smart City นี่นี่แน่นอนนะคะตอนนี้เป็นเป็นไฮไลท์เลย
ครับ เป็นเทรนด์ใหญ่ของประเทศเราเลย
เป็นเทรนด์ใหญ่ใช่ใช่ปัจจุบันเนี่ยเรามองเห็นข้อมูล
ครับผม
สาม ดี
ครับ
เราเอามาสร้างเป็นข้อมูลพื้นฐานที่ได้เป็น Digital Twin ขึ้นมา
อ่า ครับผม
แต่ถ้าสำหรับ Esri เองวันนี้สำหรับเราเราต้องการทำ Living Digital Twin หมายถึงว่ามันไม่ใช่แค่แผนที่สามมิติธรรมดา
ครับ อืมครับ ครับผม
แต่ว่ามีข้อมูลที่สามารถอัปเดตมีการเคลื่อนไหวของข้อมูลตลอดเวลาเหมือนมีชีวิต
ครับ ครับผม
เราถึงเรียกว่า
อ่า ครับ
Living Digital Twin เพราะมันจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์
ครับผม
ได้มากนะคะ บริหารจัดการรวมถึงการคาดการณ์ต่างๆ predict ออกมาได้หมด
ครับผม
ช่วยในการตัดสินใจได้ดีกว่า
อืม ครับผม มันก็คือเป็น
นะคะ
Digital Twin ที่มีเรื่องของความ real time ขึ้นมาอัปเดตนั่นแหละครับผม
ถูกต้องต้องซึ่งมันจะต้อง integrate เข้ากับเทคโนโลยีอื่นๆ
ครับ
นะคะ เพราะว่าลำพังข้อมูล สาม ดี อย่างเดียวไม่ได้ ก็ต้องมี gis ด้วยนะคะแล้วก็ต้องมีข้อมูล
ครับ
ไอ โอ ที มีอย่างอื่นด้วย เพื่อทำให้ข้อมูลเนี่ยมันไลฟ์มากขึ้น
ครับ ครับผม
ค่ะ
โอเคครับ คราวนี้ผมเห็นบูธหนึ่งน่าสนใจครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโดรน
ค่ะ อ่าค่ะ
ครับผม พี่อ๋อพาเดินดูหน่อยครับผม
ได้อันนี้เป็นเป็นบูธที่เกี่ยวกับ
ครับ
Reality Studio นะคะซึ่งเป็นเป็นซอฟต์แวร์ตัวใหม่ของ
ครับผม
Esri
อืมครับ
นะคะที่ออกมาเพื่อช่วยในการสร้างข้อมูลแผนที่ น่าจะพูดได้ว่าเป็นแผนที่คุณภาพสูง สามดี
ครับ
นะคะ ที่ทำให้การการทำงานนี้ง่ายขึ้นสามารถสร้างข้อมูลได้ง่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็ผู้ใช้ก็สะดวกมากขึ้น
ซึ่งหัวใจอย่างหนึ่งก็คือว่าเราใช้โดรนในการบินสำรวจแผนที่พื้นที่ต่างๆครับ
ใช่ค่ะ โดรนเป็นหนึ่งในวิธีของการได้มาซึ่งข้อมูล
ครับผม
ใช่ไหมแต่จริงๆ ตัวนี้ไม่ได้เหมาะเฉพาะแค่โดรนอย่างเดียว
ครับผม
สามารถใช้ภาพถ่ายทางอากาศที่เป็นสเกลใหญ่ที่ใช้ติดเครื่องบินบินก็ได้ด้วย
ครับ โอ
ค่ะ แต่ว่าใช้กับโดรนก็ได้
ครับผม
มันก็จะจะเห็นว่าซอฟต์แวร์มี
อ่าครับผม
flexibility มากขึ้น
ครับผม
นะคะ
อืมซึ่งจากที่ผมเห็นเมื่อเช้าเนี่ยครับเหมือนวิธีการสร้างแผนที่ของเราเนี่ยมันมาได้หลายทางอะเนาะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเป็นแบบว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาวิ่งติดรถไปก็ได้
ถูกต้องค่ะเป็นเว็บใช่
ครับผมหรือว่าจะใช้โดรนก็ได้ใช้เครื่องบินก็ได้
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดสามารถที่จะมารวมกันและประมวลผลออกมาได้
ครับ อืมครับผมอันนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูบูธนี้หน่อยได้ไหมฮะ
นะคะค่ะ ค่ะ ได้เลย
ใช้ทำอะไรกันเหรอครับผม
อันนี้เป็นเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสำรวจรังวัด
ครับผม
สภาพพื้นที่จริงบนผิวโลกนี่แหละค่ะจะได้ค่าออกมาเนี่ยถูกต้องตามหลักวิชาการวิชาการซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของพวกที่ต้องการ accuracy ของข้อมูลมากๆค่ะ
ครับผม ครับผมโอ้ครับผม อ่าครับ ครับผมพวกงานสถาปัตย์งานวิศวกรรม
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ครับผมแล้วก็งานของภาครัฐที่แบบดูแลเรื่องของที่ดินครับ
ใช่
ซึ่งข้อมูลตรงนี้ sync ขึ้น ArcGIS ได้เลย
ถูกค่ะอันนี้เป็นเป็นบูธของทาง
ครับ
Leica นะคะ
ครับ
ซึ่ง Leica ค่ะ Leica ซึ่ง
ไลกาครับผม
Leica เนี่ยมี integration อยู่กับซอฟต์แวร์ของ Esri อยู่แล้วนะคะสามารถที่จะผนวกกันได้
ครับผม
แล้วก็สามารถเอากลับมาทำงานได้เลย
อืมเนี่ยครับตอนผมเข้าไปใน
ค่ะครับ
session ที่เป็น Keynote เนี่ย
ค่ะ
มีเรื่องหนึ่งที่คนฮือฮากันมากเลยครับ
ค่ะ
นั่นคือเรื่องของการที่เอาตัว ArcGIS เนี่ยไป integrate เข้ากับ Excel
เพราะว่าพี่คิดว่าจริงๆ Excel เนี่ยคนไทยใช้เยอะเนอะ
อ่าใช่ครับ
ใช้เยอะใช้เยอะมาก แล้วก็จริง
ครับ
Microsoft สามหกห้า กลายเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันทุกคน
อ่าครับ
Esri เองเนี่ยพยายามที่จะปรับมุมมองของผู้ใช้ให้มอง
ครับ
GIS เป็นเรื่องง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงทำ
ครับ
integration กับ Microsoft สามหกห้า
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากเดิมที่เคยรู้สึกว่าโอ้โห GIS เรื่องยุ่งยากเนอะเปิดซอฟต์แวร์มาก็ลำบาก
ครับ
วันนี้เปิดแค่ Microsoft Excel
ครับ
คลิกปุ่ม Add in เข้ามาสามารถทำงานร่วมกันได้แบบเหมือนกับที่ทำงาน Excel เลย
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเราเชื่อมันจะเปลี่ยนมุมมองผู้ใช้นะให้เห็น GIS เนี่ยเป็นเรื่องง่ายขึ้นเหมือนกับที่ทุกคนใช้
ครับผม
Excel
อย่างเมื่อก่อนเวลาเราทำงานใส่เนี่ยเนาะเราต้องเปิด สอง แอป เปิด Excel มาข้างหนึ่งเปิด
ใช่
GIS มาข้างหนึ่งก๊อปข้อมูลข้ามกันไปข้ามกันมา
ใช่ใช่
โอกาสผิดพลาดก็เยอะ
ถูกค่ะ
ครับผมแถมยังงงอีกว่าเอ๊ะไอ้นี่ก๊อปไปหรือยังอันนี้ยังไม่ได้ก๊อปหรือเปล่าครับผมตอนนี้
ใช่
integrate กันได้เนียนมาก
ถ้าดูเมื่อเช้านะคะอันนึงที่ที่เป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจคือ เรามีข้อมูลที่เป็น address text นะคะภาษาไทย text เนี่ยสามสิบเอ็ดซอย
ภาษาไทยอ่าครับ
blah blah ว่าไป
อ่าครับ
นะคะ เราแค่โยนข้อมูลอันนี้ขึ้นไปบนซอฟต์แวร์ที่ add in เข้ามาใน Microsoft มัน
ครับ
convert เป็นค่าพิกัด แล้วก็แสดงบนแผนที่ให้เลย
อืมครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆ เราไม่ต้องรู้ค่าพิกัด สามารถแปลงตัวหนังสือให้กลายเป็น
ครับผม
lat long แล้วไปแสดงบนแผนที่ได้เลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถที่มีอยู่ครับ
โอ้ ครับผมอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากอะครับก็คือเรื่องของการที่ว่าในตัวของ
ค่ะ ค่ะ
ArcGIS เนี่ยมันมี Business Data ให้เราด้วยอยู่แล้วระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะถูกค่ะ Esri เขาจะ
ครับผม
gather ข้อมูลที่เกี่ยวกับประชากร demographic spending นะคะ
ครับผม
พวกนี้เอาเข้ามาค่ะ เพื่อที่จะให้บริการทางด้านทางด้าน business มากขึ้น
ครับ
อย่างสมมุติพี่เป็นธุรกิจ
ครับ
ที่สนใจอยากจะตั้งสาขาใหม่ อยากจะรู้ว่าแถวนี้เนี่ยข้อมูล
ครับ
spending เป็นยังไงประชามีประชาชนนิยมใช้ซื้ออะไรของอะไรบ้าง
ครับ ครับ
demo demographic เป็นยังไง
ครับ
ก็สามารถจะไปดึงข้อมูลตัวนี้ให้เอามาใช้ได้
ครับ ซึ่งเมื่อเช้าก็เป็น demo เรื่องว่าการเปิดร้านกาแฟเนาะครับ
ใช่
มีการดึง Data ตั้งแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ประชากรหนาแน่นแค่ไหน
ใช่
ร้านคู่แข่งอยู่ตรงไหน ไปจนถึงแบบค่า
ถูกต้องค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า สถิติแถวนั้นเป็นยังไง
และอันนั้นเนี่ยก็เอาข้อมูลส่วนนั้นเนี่ยมาคำนวณเพิ่มนะคะ แล้วก็ไป
ครับ
implement ร่วมกับ machine learning deep learning นะคะไม่งั้นมันจะคำนวณให้เลยว่าควรจะใช้
ครับผม
โมเดลตัวไหนเพื่อที่จะมาทำการ
ครับครับ
predict ไปในอนาคต
ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรา integrate เทคโนโลยีใหม่ๆหมดเลยค่ะทั้งเมื่อกี้พี่พูดถึง Digital Twin
ครับ
รวมถึงตอนนี้เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะกับเทรนด์เทคโนโลยีที่พูดถึง เอ ไอ Machine Learning
ครับผม
ตอนนี้เราก็สามารถที่จะเอา เอ ไอ Machine Learning มาผนวกเข้ากับข้อมูลเชิงพื้นที่มี tool ที่เรียกว่า GeoAI
ครับผม
เข้ามาช่วยการข้อมูลทั้งในเรื่องของเวกเตอร์หรือว่า raster ต่างๆเนี่ยไปในอนาคตให้
อืมครับ และอย่างนี้พี่มองว่าเรื่องของการนำ เอ ไอ หรือว่า Machine Learning มาใช้ในข้อมูลแผนที่เนี่ยครับในอนาคตมันมีแอปพลิเคชันหรือว่ามี use case อะไรที่น่าจับตามองเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
จริงๆ ถ้าเกี่ยวกับเชิงพื้นที่เนี่ยค่ะพี่ว่าเราไป apply ได้หลายส่วนนะคะอย่างเช่นถ้าในเชิงของตัวระบบไฟฟ้า
ครับ
utility
ครับ
มันสามารถที่จะเอา เอ ไอ พวกนี้ค่ะไปคาดการณ์ได้เลยว่าอย่างอย่างเราเนี่ยเราเชื่อว่าตำแหน่งที่ตั้งของอุปกรณ์มีผลต่ออายุการใช้งานของอุปกรณ์
อืมครับ
อายุการใช้งานเป็นยังไงโดยโดยยี่ห้อของมันแต่เราบอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่แค่นั้น
อืม ครับ ครับ
ตำแหน่ง
ครับ
สมมติเขาเคยบอกว่าอันนี้จะใช้ได้ห้าปี
ครับ
สมมติคุณไปตั้งติดทะเลใกล้แม่น้ำมันอาจจะเหลือสามปีซึ่งซึ่งมันมันแล้วแต่อุปกรณ์แต่ละชนิดเพราะฉะนั้นมองว่าการเอา
อืมครับ ครับ
location เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วใช้
ครับ
Machine Learning ไปอ่านมันจะบอกเราได้ว่า
ครับ
location ไหนที่มีผลต่ออุปกรณ์แล้วอายุการใช้งานเหลืออยู่เท่าไหร่อันนี้เป็นเป็นตัวอย่างหนึ่งที่พี่คิดว่ามันเป็น
ครับ อืม
มันเป็นเทรนด์ที่สามารถไป apply ได้นะคะรวมถึงพวกการ detect ถนนต่างๆอย่างวันนี้ก็มีเคสโชว์เรื่อง
ครับ
detect ว่าถนนมีรอยแตกรอยร้าวไหมใช่ไหมคะพวกนี้ก็ใช้
ครับ
deep learning ที่ learn จาก
ครับ
imagery จากรูปภาพเนี่ยไปบอกว่า
ครับผม ครับ
บริเวณนี้เนี่ยเออมี pattern อยู่นะว่าเป็นแบบนี้มันจะเป็นถนนแตกถนนแยกอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทำได้ค่ะ
ครับผม โอ้สรุปก็คือมีเป็นสองมุมเลยครับมุมหนึ่งก็คือเรื่องของการเพิ่ม
ค่ะ
Data Point ให้พวกระบบที่เป็น เอ็ม แอล เอ ไอ หรือว่า Big Data เนี่ยด้วยการเอาข้อมูลเชิงพื้นที่เข้าไปเสริม
ถูกต้อง
กับอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ว่าเรามี เอ ไอ มีในตัวที่เป็น เอ็ม แอล มีตัว ดี แอล เงี้ยเอามา apply กับพวกข้อมูลในแผนที่ได้เพื่อที่ว่าทำให้งานต่างๆมันสะดวกขึ้นเป็นอัตโนมัติมากขึ้น
ใช่ แล้วก็ของของ Esri เองค่ะเราเรามี pre-trained model เวลาเราทำ deep learning ใช่ไหมคะ
ครับ
เรามักจะต้อง train data ก่อน
ครับ
ถูกไหมคะแต่ของ Esri เนี่ยวันนี้เรามาพร้อมกับโมเดลที่ถูก train มาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไม่ต้องมาเสียเวลา train
อ่าครับ
จับ data ยัดใส่เข้าไปเลย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็จะสะดวก Esri เองเนี่ยเราจะมีตัว
ครับ
pre-trained model หลายตัวมากนะคะที่มาช่วยในเรื่องของการทำงานพวกนี้ให้มันสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ ครับผมซึ่งก็ทำได้หลายอย่างเลยทำ prediction ก็ได้ classification ก็ได้
ถูกค่ะ
clustering ก็ได้ครับผมหรือถ้าเรามองไปแบบ
ถูกต้องค่ะ
ดี แอล เงี้ยก็เอามา detect พวก object ต่างๆได้
ถูกต้องค่ะ
ครับผมอันนี้เห็นมีบูธ Nation Secure ด้วย
ค่ะ
อันนี้คือเอามาเล่าเรื่องอะไรเหรอครับผม
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของความ
ความมั่นคง
ความมั่นคงใช่ค่ะเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติค่ะ
ของชาติครับ ครับผม
ก็จะมีเรื่องตัวข้อมูลแผนที่ต่างๆนะคะที่มาช่วยในเรื่องของการดูนะคะว่าจุดไหนเป็นจุด
ครับ
sensitive ใช่ไหมคะควรจะวางแผนเรื่องกำลังพลยังไงบ้าง
ครับ ครับผม
เหล่านี้เป็นต้นค่ะที่จะมาใช้กับเรื่อง
อืม
national security
ครับผม
รวมไปถึงถ้าเป็นเรื่องใกล้ตัวอย่างของตำรวจใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เราก็ดูว่าบริเวณไหนมีอาชญากรรมเกิดขึ้นเยอะมากน้อยอันนี้ก็ใช้
ครับผม
deep learning มาดู
อื
เมื่อเราใส่ข้อมูลเทรนเข้าไปก็เห็นเออบริเวณนี้มีโอกาสเกิดขึ้นมากใช่ไหมคะก็ดูว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นที่ไหน
มครับ อ่าครับผม ครับ
มีสายตรวจอยู่ใกล้ที่สุดบริเวณไหนสามารถส่งมาช่วยได้เร็วที่สุดยังไงบ้าง
ครับ ครับผมครับผม
นะคะค่ะ
เหมือนพวกแอปพลิเคชันในเชิงของ gis เนี่ยอยู่คู่กับหน่วยงานภาครัฐเรามายาวนานเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
มีหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกันแต่ว่าอันนึงที่ผมเห็นว่าน่าสนใจคือมาในงานของ
งานหนึ่งปีนี้งาน
Esri ปีนี้เนี่ยครับเห็นว่ามีเอกชนมาร่วมงานเยอะมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้มีแนวโน้มอะไรที่น่าสนใจในฝั่งเอกชนบ้างเหรอครับ
พี่คิดว่าหลักๆเลยนี่คือเรื่องของ business นะคะโดยเฉพาะเรื่องของการตั้งสาขา location นะคะว่าตลาดหนึ่งที่เราพยายามปลุกปั้นตลาดมากก็คือตลาดทางด้าน
ครับ ครับ ต้องต้องเรียนว่า ครับ
retail
ครับ
นะคะหรือว่าตลาดทางด้านแฟรนไชส์ก็ตาม
อ
คือเวลาที่คนืเราต้องการจะวางตั้งตั้งสาขาใหม่ปิดไม่ใช่เฉพาะเปิดนะคะปิดด้วย
ม ครับ ครับ
มันก็ต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลให้ว่าเราควรจะเปิดสาขาใหม่ที่ไหนเพราะในการตั้งสาขาแต่ละที่คือการลงทุน
ครับ ครับผม
ใช่ไหมคะหรือเราจะปิดทำไมเราถึงจะปิดถ้าเปิดไว้มี
ครับ
operation cost ปิดคุ้มกว่าไหมพวกนี้ค่ะจะเอามาเกี่ยวข้องหมดเพราะฉะนั้นจะช่วยในเรื่องนี้กับหน่วยงานหน่วยงานเอกชนมากขึ้นนะคะรวมถึงถ้าเป็น
ครับ ครับ ครับ
telco นะคะก็สามารถเอาไปใช้ในเรื่องของการตั้งเครือข่ายต่างๆนะคะรวมถึงการตลาดด้วย
ครับ ครับ ครับผม
นะคะพวกนี้ telco ก็จะใช้ค่ะแล้วก็ banking
อืมครับ
banking ก็จะใช้เป็นในเรื่องของการทำหลักประกันเวลาที่ก็จะช่วยแบงก์ในการที่พิจารณาก่อนว่าหลักทรัพย์นั้นเนี่ย
กันอ่า ครับ มูลค่ามันเท่าไหร่กันแน่ครับ
มูลค่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่ ปลอดไหมหมายถึงว่าเช่นไม่ได้อยู่ในที่ที่ห้าม
ครับ อ๋อ
ไม่ไม่ลุกล้ำป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้ก็จะสามารถเอามาช่วยใช่ไหมคะพวกนี้ก็จะมาช่วยแบงก์ในแง่ของการทำเรื่องพวก
ครับผม
collateral ต่างๆ
ว่าสมมุติผมเป็นเอกชนสักเจ้า แล้วอยากจะลอง explore โอกาสใหม่ๆในการใช้ Data เชิงแบบพื้นที่เนี่ยครับ
ค่ะ
สามารถมาคุยกับ Esri เพื่อขอคำปรึกษาได้เลยไหมฮะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะคะหรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์
ครับผม ครับ
esrith dot com
ครับผม
นะคะก็จะมีข้อมูลต่างๆอยู่ในนั้นรวมถึงมีช่องทางในการติดต่อได้สามารถที่จะปรึกษาได้ทุกๆเรื่องค่ะเราจริงๆเรามี
นะคะ
solution ที่ apply ไปได้หลายๆหลายๆ industry หลายๆรูปแบบนะคะที่จะช่วยตอบโจทย์
ครับผม
business ต่างๆได้ค่ะครับผม
ครับผมอ๋อและเห็นเมื่อเช้ามีข่าวด้วยว่ามีหน่วยงานของไทยไปได้รับรางวัลจาก Esri ที่เมืองนอกมา
ใช่ค่ะ
ครับผม
ปกติเนี่ย Esri เองจะเลือกนะคะ user ที่เอาซอฟต์แวร์เราไปใช้งานแล้วก็โดดเด่น
ครับ ครับ ครับ
เลือกจากประเทศหลายๆประเทศทั่วโลกนะคะเขาก็จะเลือกขึ้นมาประเทศไทยค่ะปีนี้เนี่ยกรมเจ้าท่าค่ะ
ครับผม ครับ
ได้รับรางวัล Special Achievement in gis Award หรือว่า
โอ
แซก Award ท่านรองอธิบดีก็เดินทางไปรับรางวัลด้วยตัวท่านเองนะคะที่สหรัฐอเมริกา
้ ครับ ครับผม ผมครับผม โอเคครับผม
ค่ะ
และอย่างในปีนี้นี่ Esri ตั้งเป้าว่ามีอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษไหมฮะ
ปีนี้ถ้าสำหรับเราเองเนี่ยค่ะอย่างที่พี่เรียนหลักๆเลยคือเราพยายามที่จะโปรโมทเรื่อง
ครับ ครับ
Digital Twin นะคะเราพยายามที่จะโปรโมทเรื่องของการนำเอาข้อมูลไปใช้ในเชิง
ครับผม
Data Analytics
ครับ
ก็พวก เอ ไอ Machine Learning ต่างๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญอันนึงก็คือเราอยากที่จะสร้าง Community ของ User ของเรานะคะให้
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ให้กว้างขึ้นให้ใหญ่ขึ้น
ครับผม
แล้วก็พยายาม educate ตลาดให้เข้าใจว่าเราสามารถนำเอา gis ไปใช้ apply ทำเรื่องอะไรได้บ้างแล้วก็ gis ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับผม
อืมครับ อืม ครับอย่างเรื่อง community เนี่ยผมก็เห็นว่าเมื่อเช้ามีการประกาศเหมือนกันว่า Esri มีความร่วมมือกับ Blend Data
ใช่ค่ะ
ในการที่แบบว่าเราพัฒนาระบบ Big Data Platform ที่ integrate ตัว gis เข้าไปเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมชื่อว่าครับ
GeoData X ค่ะ เป็น Product ตัวใหม่ซึ่งจะเป็นการ
อ่าครับผมครับผม
integrate เอา Geoanalytic Engine ของ Esri ค่ะเข้าไปกับ
ครับ
Big Data Platform ของ Blend Data Blend Data นี่เป็น
ครับ
Big Data Platform ของคนไทยนะคะน้องๆ
ครับผม
คนไทยเป็นคน develop ให้พี่ว่าเก่งไม่แพ้กับ
ครับ
Product ที่มีอยู่ในตลาดแล้วใช้งานได้ง่ายกว่าด้วย
อ่าครับ อ่าครับผมเคย พี โอ ซี Product เขาที่หนึ่งอยู่ประทับใจในความง่ายจริงๆครับผม
อ่า ค่ะตัวแล้วเราก็สร้างเป็น Product ตัวใหม่ GeoData X เนี่ยจะไม่ใช่แค่ Big Data
ครับ
ที่ทำที่ทำได้เฉพาะข้อมูลที่เป็น non location แต่จะทำ location ได้ด้วย
ครับผม
มันจะทำได้ทั้งสองข้อมูลในแพลตฟอร์มเดียวกัน
อ่าครับผม
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับอย่างนี้เดี๋ยวขอพูดคุยเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันครับผม
ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าเราธุรกิจองค์กรไทยเนี่ยครับถ้าเขาอยากจะเริ่มต้นนำ gis เข้าไปใช้เป็นส่วนหนึ่งในการจัดการหรือว่าดำเนินธุรกิจของเขาเนี่ยครับ Esri เนี่ยมีคำแนะนำอะไรยังไงไหมครับว่าเขาควรจะเริ่มต้นยังไงดี
จริงๆอะค่ะ gis เองเนี่ยมันมี ห้า องค์ประกอบหลักนะคะ
ครับ
ก็คือฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ Data บุคลากร
ครับ
แล้วก็ Process ที่เมืองไทยเรามีฮาร์ดแวร์อยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ ครับ
เรามีซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะคะ
ครับ
Data เนี่ยยังเป็นเรื่องที่ต้องใช้เงินลงทุน
ครับ
นะคะ ถ้าเป็นเรื่องเฉพาะด้าน จริงๆ ถ้าถามเราว่าเวลาถ้าคุณจะเริ่มต้นเรื่องเกี่ยวกับ gis เนี่ย พี่คิดว่าอย่างแรกเลยเนี่ยควรจะเริ่มต้นที่บุคลากร
ครับ
นะคะ ว่าเรามีความพร้อมในบุคลากรที่จะมีความรู้เข้าใจในเทคโนโลยี
อืม
gis หรือเปล่า
ครับ
นะคะ ถ้าเรามีบุคลากรตรงนั้นแล้วเนี่ยพี่เชื่อว่าอย่างอื่นๆเนี่ยก็จะสามารถไปต่อได้
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้ถ้ายังไม่พร้อม Esri เองค่ะก็มีบุคลากรที่จะสามารถช่วยให้ความรู้นะคะ
ครับ
ช่วยให้คำปรึกษา แล้วก็สามารถที่จะไปช่วยให้เกิด gis ขึ้นภายในองค์กรได้
ผมโอเคครับงั้นสู่ช่วงสุดท้ายครับทางพี่อ๋อมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ชมของ
ค่ะ
TechTalk Thai ไหมครับ
พี่เชื่อว่า gis ค่ะมีบทบาทสำคัญในการช่วยพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็พัฒนาสังคมในเมืองไทย
ครับ
นะคะ gis เองบางทีอาจจะดูว่ายังมีผู้รู้ไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญแล้วก็เมืองนอกเองเนี่ยถูก
ครับ
implement มากมายค่ะ
ครับ
พี่คิดว่าเมืองไทยเองเนี่ยถ้าทุกๆคนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ gis มากขึ้นนะคะก็จะช่วยพัฒนาประเทศไทยเนี่ยให้เจริญก้าวหน้าได้มากขึ้นกว่านี้ด้วยค่ะ
อืมครับผมได้ครับงั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อ๋อมากเลยนะครับมาแบ่งปันประสบการณ์ความรู้กันในวันนี้
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับผมก็ถ้าเกิดท่านไหนสนใจ
ค่ะ
Solution gis นะครับก็ติดต่อ Esri ได้ทุกเมื่อเลยพร้อมให้บริการทั่วประเทศไทย
ยินดีค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
นะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ